ครับสวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเข้ามาเบิงตะวันฉายนะครับอยู่คอกชัยชนะฟาร์ม อยู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเสี่ยโจครับ
ครับผม
วันนี้ได้เข้ามาเยี่ยมชมคอกของพี่โจเนาะ
ครับ
ช่วยแนะนำประวัติเจ้าตะวันฉายให้ FC ฟังหน่อยครับพี่
ครับ ตะวันฉายก็ตอนนี้ก็4 ปี 4 เดือนนะครับ4 ปี
ครับ
4 เดือนแชมป์งานชาติ แชมป์งานชาติปี65เนาะ
ครับ
พันสามคู่ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นแชมป์งานชาติเหมือนกันปี63พันน้ำนม
ครับ
ก็เป็นแชมป์2 ปีติดนะครับปี64ไม่มีงานประกวด ตอนนี้ก็4
โอ้
ปี 4 เดือนครับ น้ำหนักก็ตัน4ครับสูงก็175ครับ
น้ำหนักตัน4สูง175แล้วตอนนี้ น้ำเชื้อของตะวันฉายนี่ชุดละเท่าไหร่พี่
ตอนนี้น้ำเชื้อตะวันฉายอยู่ชุดละ8,000นะครับเป็นราคาตั้งแต่งานชาติแล้วครับ
ครับผม
ชุดละ8,000 12 โดสครับ
ครับผม แล้วมีผสมตัวไหมครับพี่
ตอนนี้ผสมตัวด้วยครับแล้วก็ควายโครงการอยู่ที่25,000นะครับรับประกันท้องเนาะ แต่ผสมตัวนี่5,000รับประกันทับนะครับแต่ไม่ได้รับประกันท้องคือเกษตรกรสามารถมาทับได้เรื่อยๆครับ
อ๋อถ้าจ่าย5,000ถ้าไม่ติดก็เอามาได้เรื่อยๆครับ
ใช่ใช่ครับ ในควายตัวนั้นนะครับครับ
แล้วก็ถ้าเข้าโครงการนี้45 วันใช่ไหมครับ
เฉลี่ยแล้วจริงๆแล้ว 45 วันเนี่ยโครงการที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่า45 วันแต่ว่านอกเหนือ45
ครับ
วันนี่เขาจะเก็บเพิ่มนะครับ
อ๋อจะเก็บ
แต่ 45 วันนี่คือการตรวจท้องนะครับ
ครับ
ตรวจท้องได้คือต่อเมื่อทับได้45 วันแล้วแสดงว่ามันจะต้องอยู่มากกว่า45 วันอยู่แล้วครับควาย ก็เฉลี่ยแล้วที่นี่ประมาณเราตีให้เต็มที่60
อ๋อ
ถึง 70 วันเลยนะครับใน25,000เนี่ย
โอ
เพราะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของระบบรังระบบสืบพันธุ์เนาะ
้ ครับ
ควายบางตัวก็คือเป็นควายสาวผสมอาจจะติดยากมั่ง
ครับ
ครับมันเป็นท้องแรกนะครับบางทีก็ต้องบำรุงรังไข่
ครับ ครับ
ครับมันก็จะใช้เวลานานหน่อยแต่ขั้นต้นนี่เราตีไว้ว่าประมาณ60 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับผม
ถ้าควายไม่มีปัญหาโดยธรรมชาติจริงๆ60 ถึง 70 วันนี้ก็น่าจะติดท้อง
ครับผม
ครับ
แล้วตะวันฉายเป็นลูกของพ่อพันธุ์ตัวไหนครับ
ตะวันฉายเป็นลูกของใบหยกครับเป็นใบหยก เป็นลูกของใบหยกจากบิ๊กไอฟาร์มนะครับครับ
ครับ แล้วแม่ของเขาล่ะครับเป็นควายทางไหนครับ
แม่เขาตอนนี้แม่เขาอยู่ที่ศรีธาตุอุดรธานีนะครับแต่พื้นเพจริงๆแม่ควายของตะวันฉายน่าจะเป็นควายจากทางจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับผม ตอนนี้แม่เขาอยู่กับ
อยู่กับพ่อแก่นที่ศรีธาตุอุดรธานี
พ่อแก่น
ครับ
ครับ เซียนควายอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ FC พี่น้องครับ
ครับ
คือผมอยากถาม เสี่ยโจนะครับว่าการที่เราจะพัฒนาพ่อพันธุ์ควายนี่หลักๆเลยคือมีลักษณะแบบไหนที่จะเลี้ยงพ่อพันธุ์ควายเอาไปประกวดได้แชมป์เพราะอะไรกรรมการดูตรงไหนจุดไหนที่ สามารถตัดสินได้ว่าตัวนี้แหละเป็นแชมป์เพื่อที่เกษตรกรจะได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วกลไกเกณฑ์การตัดสินเนี่ยครับมันจะมีแบบฟอร์มของปศุสัตว์เนาะของกรมปศุสัตว์อยู่แล้วว่า ขั้นต้นให้ดูจากทางไหนท้ายกลาง ความลึกของควายกระดูกแข้งขานะครับโครงสร้าง ไหล่หน้าไหล่หลัง
ครับ
คือจริงๆพวกนี้จะเป็นองค์ประกอบ ของการตัดสินควายทั้งนั้นนะครับจะใช้มาเป็นดุลพินิจของกรรมการจากกรมนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงครับเสี่ยโจการตัดสินควายทุกวันนี้
ก็
บางทีผมไปเห็นอยู่ในเฟซก็มี พี่น้องเกษตรกรคอมเมนต์กันในทางแบบ ไม่เห็นด้วยกับกรรมการที่ตัดสิน
ครับ ก็หลังๆมานี้คือกลไกการตัดสินก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับจากกรรมการกรมที่ บางทีก็ ต้องอิงเอกสารเป็นหลักนะครับอิงเอกสารเป็นหลักถ้าเกิดว่าคุณดุลพินิจของกรรมการนะครับ
ครับ
จริงๆต้องอิงตามการตัดสินของกรรม เขาเรียกอะไรเนาะแบบ
กรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์นะครับ
ได้วางแนวทางในการพิจารณาพ่อพันธุ์ควาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าตัวนี้แหละเหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ต้องมีลักษณะโครงสร้างแบบนี้อัตลักษณ์แบบนี้
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้บางครั้งก็
ใช้ความรู้สึกอะครับบางทีกรรมการก็จะดูเขาเป็นเรื่องของจินตนาการนะครับ
ของกรรมการคนนั้นๆ
ครับครับกรรมการก็จะใช้จินตนาการในการตัดสินมากเกินไปนะบางทีก็อ่านว่าอ่านควาย อ่านตามจินตนาการเจ้าของนะครับไม่ได้ดูจากสภาวะ
เออ
ของจริงนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาของ กลุ่มผู้เลี้ยงควายนะครับ
ครับเกษตรกรก็เลยงง
ครับว่าเราจะเลือกพ่อพันธุ์แบบไหน
กันแน่
จริงๆจริงๆถ้าเกิดยังไงอะคือถ้าเกิดเอาง่ายๆควายดีควายงามเนี่ยมันดูง่ายครับมันดูครั้งเดียวก็รู้
<laughs> ครับ ครับ
จริงๆเซียนควายทุกคนหรือว่าตาสียายสาเขาก็รู้ครับ
ครับ
ครับแต่หลังๆมานี่คือกรรมการใช้ดุลพินิจ ตัดสิน ควาย คืออ่านอนาคตควายเป็นหลักอะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของ เอาจริงๆตามความคิดของการประกวดเหมือนงัวบราห์มันนะครับเขาจะใช้ปัจจุบันเป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่การตัดสินของควายเนี่ยกรรมการจากกรมเนี่ย มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับคือน่าจะใช้ดุลพินิจในการตัดสินคือเรื่องของการอ่านอนาคต
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความไม่พอใจของกลุ่มผู้เลี้ยงควายด้วยกันนะครับ
อืม กลุ่มคนเลี้ยงควายก็สงสัยเนาะเพราะว่าอนาคตเรายังมองไม่เห็น
ครับ ครับ ครับ
เอาผมขอถามพี่โจนะสมมุติว่าอย่างตะวันฉายเนี่ย มันมีจุดเด่นตรงไหนที่เหมาะที่จะได้เป็นพ่อพันธุ์ ที่จะ
ครับ
ให้เป็นแนวทางเกษตรกร
ก็เรื่องของโครงสร้างนะครับตะวันฉายเป็นควายที่หนาลึกและสูงจริงๆควายตัวนี้สูงนะครับ
ครับ สูง
ไม่ใช่ เตี้ยนะครับ
ครับ
แต่เป็นควายที่ลึกมาก
ครับ
อย่างที่ผมบอกแล้วครับงานชาติเนี่ยน่าจะมีการจดบันทึกไว้ตั้งแต่ปี62ตะวันฉายติด1ใน10นะครับติด1 ใน10ซึ่งสมัยนั้นตอนนั้นยังแค่13เดือนอยู่เลย13เดือนย่างเข้า14เดือน
ครับ
ตอนนั้นติด1 ใน10ของรุ่นฟันน้ำนม
อืม ครับ
แล้วมีการซื้อขายกันระหว่างผมกับ ที่ทางฟาร์มชัยชนะฟาร์มกับ พ่อแก่น
ครับ
ที่ศรีธาตุใน
ครับ
งานชาติเลยซื้อขายกันอยู่ที่
ครับ
250,000แล้วมาปี63มาตะวันฉายก็มาได้แชมป์ตอนนั้นเรื่องโครงสร้างก็ทำให้ได้แชมป์ฟันน้ำนม
ครับ
ที่งานมข.เหมือนกัน
ครับ
ก็ แล้วก็มาปี65เนี่ยครับฟัน3คู่ ก็มาได้แชมป์รุ่นพ่อพันธุ์
ครับ
ฟัน3คู่ครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยครับ จริงๆมันจะเป็นสถิติคืออย่างที่บอกว่า ฟันน้ำนมเมื่อปีนั้นนะครับปี63เนี่ยเราถือว่า เป็นควายที่มีโครงสร้างสูง สูงใหญ่
เกินรุ่นของเขา
เกินรุ่นครับแล้วก็มาปี65นี้ก็ถือว่าเป็นสถิติเหมือนกันนะครับ
ครับ
ขาด10โลครบตัน4นะครับในควาย4ปีเต็ม 4ปีเป๊ะครับ
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเกษตรกรเห็นเนี่ยเกษตรกรจะเข้าใจว่าเฮ้ย เราพัฒนาเนื้อเนาะพัฒนาเนื้อ
ครับ ใช่ครับใช่
มันก็เราก็จะมองว่าเป็นความจุเนื้อที่สูงมาก
ครับ
ถ้าตีอัตราแลกเนื้อเนี่ยก็ถือว่าเกษตรกรไม่ขาดทุนครับ
ครับผม
เกษตรกรก็ไม่น่าจะขาดทุนเพราะว่า4ปีคุณเลี้ยงควายได้น้ำหนักตัน4 ถ้าตีเป็นเงินก็ไม่ขาดทุนนะครับ
อืม ครับ ครับผม แบบนี้ ใช่ไหมครับ พี่โจที่ว่า พ่อพันธุ์ควายต้องมีท้าย
ครับ
ลักษณะอย่างนี้
ครับผม
จะเป็นพ่อพันธุ์ควายที่ดี
คือครับในภาษาคนเลี้ยงควายก็คือท้ายมะนาวตัดเนาะ
ครับ
ก็คือมะนาวครึ่งลูกแหละครับ
ครับ
และส่วนของตะวันฉายนี่คือเรื่องของกล้ามเนื้อท้ายโคนหางที่ปิดทวารเนาะแล้วก็
ครับ ครับ
ขน ปลายหางก็จดเล็บ ครับผม
จดเล็บนะครับเล็บน้อยๆนะครับติ่งน้อยนะครับผม
ครับ ครับ
นี่คือลักษณะพ่อพันธุ์ควาย
ครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกแหละครับตะวันฉายก็จะได้เรื่องของควายงามแล้วก็สรีระโครงสร้างที่ smooth นั่นนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นควายใหญ่
ครับ
ควายใหญ่ที่เราพัฒนาต้องการเนื้อ
ครับ
นี่นะครับ ตะวันฉายตอบโจทย์ได้ทั้งสองอย่างนะครับ FC พี่น้องครับ ครับเดี๋ยวพา FC พี่น้องมาเบิ่งลูกของตะวันฉายนะครับตัวนี้ เป็นลูกตะวันฉาย
ครับผมลูกตะวันฉายกับแม่ทับทิมทองครับ
ใช่แม่เขาไหมที่ยืนอยู่นี่ครับ
ครับเป็นแม่สาวครับ น่าจะ4 ปีพอดี
สูงเท่าไหร่ครับแม่
สูงแต่160ครับตัวนี้
เป็นควายจากที่ไหนครับสายพันธุ์เขา
ผมแบ่งพี่น้องเกษตรกรจากทางหนองคายมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กอะครับตั้งแต่ควายยังปีกว่าๆมั้งครับ
โอ้ โค้งสร้างสูงใหญ่นะครับนี่ก็เป็นควายทางอีสาน
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่นะพี่ 160แล้วนี่เป็นลูกของเขาเกิดจาก
160ครับ ครับลูกตะวันฉายครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้วัดเลยครับตอนนี้อายุก็ประมาณ 8 เดือนครับ
8 เดือน ผมขอถามหน่อยถ้าเกิด FC พี่น้องเขาดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากรู้ว่าควายลูกตะวันฉายตัวเท่านี้ ราคาค่าตัวเขาอะพี่เท่าไหร่ครับ
<laughs> จริงๆตัวนี้มาดีเลยนะครับตัวนี้ดีมากเลยฮะยังไงตัวนี้ไม่แพ้แม่แน่นอนนะครับจริงๆตัวนี้น่าจะเป็นราคาที่สูงพอสมควรนะครับครับ
ครับ
ถ้าเกิดลูกตะวันที่เกิดกับแม่บล็อกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับน่าจะเป็นราคาที่สูง
ที่สูงถึงเจ็ดหลักไหมพี่
ครับ ตัวนี้7 หลักนะครับจริงๆจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับเราไม่ได้ขายลูกตะวันออกไปนะเพราะว่ามันก็มาดีอะครับ
7 หลัก ครับ
ก็เลยไม่ได้โปรโมทเหมือนค่ายอื่นเขา
ครับ แต่นี่คือเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรได้รู้
ครับ
เพื่อได้ลูกตะวันฉายไปเกิดกับแม่ระดับรองจากตัวนี้ลงไป
ครับ
นี่นะครับ FC พี่น้อง
ทุกวันนี้ที่ฟาร์มก็ซื้อนะครับ ถ้าเป็นลูกตะวันฉายตัวเมียเนี่ยเราก็สตาร์ทให้เลย ถ้าเกิดกับแม่บ้านเนี่ยเราก็สตาร์ทแสนให้เลยนะครับ
อ๋อคือพี่โจ ไปซื้อกลับเข้ามาให้ได้
ใช่ครับ หลักแสนแน่นอนครับ
หลักแสนแน่นอนนะครับ FC พี่น้องครับผู้ใดมีลูกตะวันฉายนะครับ
ครับ
เสี่ยโจ เพิ่นรับประกันว่าถ้าถูกตา
ครับผม
ผ่านเกณฑ์
ครับ
สวยงามมี
เน้นเป็นตัวเมียนะ เพราะตัวผู้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องรอดูแม่ครับ ต้องรอดูแม่
ครับ
ว่าแม่เบอร์ไหนนะครับ
ครับผม ถ้าเป็นตัวเมียซื้อคืนแน่นอน
ครับ การันตีแน่นอนครับ
ตัวละเท่าไหร่ครับพี่เริ่ม
สตาร์ทแสนนะครับ สตาร์ทแสน
สตาร์ทแสน
ครับ สตาร์ทแสนแน่นอนนะครับ
ครับผม นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิงควายสาวหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับพี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกยอดขุนพลนะครับ
ครับ
ยอดขุนพลเป็นสายปานสุรินทร์นะครับ
ครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้น่าจะ50ปลายแล้วครับ50ปลายๆแล้ว น่าจะ57 58ได้แล้วครับ
โอ้แล้วอายุล่ะครับทำไมสูงใหญ่ยาวขนาดนี้
อายุตอนนี้25เดือนครับ
25 เดือน 2 ปีกับอีก1
ครับ
เดือน
ครับผม
ผสมหรือยังครับครับ
ยังครับ ตอนนี้ยังต้องรอให้ครบ30เดือนก่อนนะครับ ต้องรออีกประมาณ6เดือน7เดือนนี่แหละครับ
อ๋อ
ให้ครบ3ปีก่อนนะฮะ
พอดีผม
อย่างน้อยยังไงต้องมี2ปีครึ่งเป็นอย่างน้อยอะครับ
ได้ยิน อย่างน้อยแม่พันธุ์ควายผสมท้องแรกต้องมีอายุ
2ปีครึ่งอ่ะจริงๆจริงๆถ้าเป็นควายประกวดอย่างผมอย่างหยาดฟ้าอย่างเงี้ย
2 ปีครึ่ง
ผมจะทำให้ครบ3ปีเลย แต่อย่างตองนี่ประมาณ25เดือนก็จะยังเหลืออีก6-7เดือนเป็นอย่างน้อยอะครับ
อ๋อ ถึงจะผสม
ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่
ก้านตองครับ
ก้านตองแม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เขาเป็นควายที่มีโครงสร้าง แตะเกือบ160นะครับ
โอ
จริงๆไม่ได้ถามเจ้าของที่ซื้อมานะครับเป็นแม่สายไหน
้
แต่รู้ว่าเป็นลูกของ ยอดขุนพล
ครับ
ซึ่งเป็นสายปานสุรินทร์
ครับ
ตัวพ่อเขาเนี่ยครับ
แล้วพี่ได้ควายตัวนี้มาจากไหนครับนี่ทาง
จาก เสียไขครับ
เสียไขขอนแก่น
ใช่ครับเจ้าของ
สอสมัยฟาร์ม
เจ้าซันนะครับ
โอ้ แล้วพี่จะเอาเข้าไปเดินสนามไป
ครับตัวนี้ชัยชนะฟาร์มก็พยายามจะทำออกสู่สนามนะครับ
ครับ
รออายุอีกสักหน่อยครับ อีกสัก 5-6เดือนเนี่ยครับน่าจะเริ่มเดินสนามแล้วครับ
ครับผมครับแล้วก็จะเป็นแม่บล็อกเพื่อพัฒนาควายประจำข้อของเรา
ใช่ใช่ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นแม่เกรดเอเลยครับ
ครับผม นี่นะครับพี่น้องเกรดเอเลย เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับสูงใหญ่ยาว ครับผมเดี๋ยวจังไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ครับแล้วตัวนี้ล่ะครับพี่โจครับ
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นหยาดฟ้านะครับ ของชัยชนะฟาร์มนี่แหละครับก็
ครับ
เป็นสายมังกรหยกเนาะเป็นสายของ ทองสุกกับเพชรอุดร
ครับ
ครับพ่อเขาก็เป็นมังกรหยกเป็นลูกของแม่บุญรวย
ครับ
ส่วน ทางสายทางแม่ก็เป็นลูกของ เพชรอุดรเลยครับ
ครับผม
เป็นลูกของดาวเหนือครับดาวเหนือก็เป็นลูกเพชรอุดรโทษทีครับ
อ๋อ แล้วส่วนสูงเขาล่ะพี่
ส่วนสูงเขาก็น่าจะแตะ107แหละครับตัวนี้
170
ครับแต่แตะตะวันฉายนะครับตัวนี้
โอ้อายุกี่ปีครับ
เท่ากันครับเกิดเดือนเดียวกัน4 ปี 4 เดือน
นี่นะครับเป็นซี่พี่น้องผมก็ มาเห็นแม่พันธุ์ควายที่สูงใหญ่170นะครับ สูสีกับนางพญาของ บินบรบือไหมครับส่วนสูง
ก็น่าจะ <laughs> ครับ
น่าจะสูสี นี่นะครับ ผมก็เคยเห็นนางพญานะครับแต่ว่าก็บ่ได้รู้จักประวัติรายละเอียดนะครับนี่คือประวัติของเขาชื่ออะไรนะพี่
หยาดฟ้าครับ
นี่หยาดฟ้านะครับเป็นแม่บล็อกที่สูงใหญ่เป็นไฮไลท์ของชัยชนะฟาร์มนั้นนอกจากตะวันฉายแล้วก็มี นี่แหละครับแม่พันธุ์ควายยักษ์แม่พันธุ์ควายใหญ่แม่พันธุ์ ควายไทยนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นกะมาเบิ้งได้นะครับ อยู่ที่ไหนพี่ที่ตั้งของฟาร์มเรา
สีคิ้วครับนครราชสีมาปักหมุดในชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมได้เลยนะครับ
ค้นหาใน Google Map เห็นเลย
ครับ ครับผม
ครับผมครับขอเบอร์โทรพี่เสี่ยโจไว้นะครับ
ครับ096ครับ
ครับ
789
ครับ
9666ครับ
ครับผมติดต่อสอบถามเสี่ยโจได้นะครับไปอย่ามาเยี่ยมชมข้อตอนนี้ควายอยู่ในข้อของเรามีกี่ตัวครับพี่
ประมาณ150นะครับประมาณ150 ตัวครับแบ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรด้วยนะครับเป็นกลุ่มกำลังพัฒนานะครับกลุ่มควายบ้าน
150 ตัว ครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเกษตรกร
ๆก็น่าจะมีตั้งแต่นั่นแหละครับตอนนี้เหลือไม่เยอะนะครับไอ้ไซส์ที่ว่ารอดแสนนี่ครับประมาณ 7-8 หมื่นนี้น่าจะเหลือไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะแล้ว ครับ
แล้วก็เป็นไซส์ที่เป็นเกรดกึ่งพัฒนาแล้วกำลังบ้านๆเนี่ยแต่ว่าท้องตะวันฉายนี่ก็อาจจะ
ครับ
สตาร์ทที่แสนกลางๆนะครับ
ครับพอจับต้องได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เกรดสูงที่สุดอะพี่
ก็น่าจะนี่นะครับน่าจะเป็นพวกหยาดฟ้าก้านตองนี่นะครับน่าจะหลัก8
อ๋อตัวนี้คือเป็น
หลักไปเลยนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ค่าตัวอยู่ราคา8หลัก
ใช่ครับ8 หลัก
เป็นของหายากนะครับ FC พี่น้องครับ ผมกะจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ FC พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับ แล้วก็พี่น้องอยากมาเยี่ยมชม ควายงามเจ้าตะวันฉายคอกชัยชนะฟาร์มของเสี่ยโจกะโทรมาหาพี่เพิ่นได้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ